เย้เรามาเล่นลูกโป่งกันดีกว่า อ๋อ อะไรเนี่ยแกรดี้นึกยังไงมาเล่นลูกโป่งเนี่ยอ่ะไม่เคยดูเหรอ บ้านลอยฟ้าที่ติดลูกโป่ง อ๋อ บ้านหลังนี้เนี่ยนะ มันจะลอยได้จริงๆเหรอ แค่มีลูกโป่งเนี่ยนะ ดูแต่ว่านะ ที่รอบๆเนี่ยมันมีพวกซอมบี้กำลังจะมากินเราอยู่ ดูสิ น่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้โห มีหมีด้วย แล้วเราตีได้ปะตีซอมบี้นี่แหละโอ้โห ซอมบี้ลอยฟ้า ไปกับลูกโป่งนะครับ อ๋อ เราสามารถเอาลูกโป่งนะครับ ผูกกับเจ้าซอมบี้ได้ นี่ เดี๋ยวดูนะ นี่แน่โอ้ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้แอม แล้วเราสามารถผูกกับรถได้ไหมแล้วเราลอยไป นี่คุณว่าดีผูกกับรถเร็ว ว้าว ฉันลอยไปแล้ว <laughs> แล้วมาขี่คออะไรฉัน <laughs> ได้อ๋อ มันต้องหลายๆอัน นี่ไง ฉันลอยขึ้นฟ้าแล้ว โอ้โห ตีไปหลายๆอันเลยปึ๊บเป็นรถลอยฟ้านะครับ พวกเราไม่รู้ว่าจะลอยไปถึงไหนนะ อยากให้ถึงดวงจันทร์จริงๆเลย ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่ว่าอ่ะ ขอลงก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ลงมาแล้วนะครับแกรดี้ฉันอยู่ตรงนี้ นี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ นี่พวกเรา มานี่ดีกว่า หมียักษ์นะครับ หมีช็อกโกแลต โอเค แล้วเราจะตอกเจ้าหมี เอามันขึ้นไป แล้วเราก็ลงนะครับ จึงจึงจึงเอ๊ะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ไปแฮะ ตัวมันหนักแน่ๆเลยคุณบอดี้ ขนาดมีลูกโป่งหลายใบนะเนี่ย หรือว่าต้องมีแขนด้วย นี่ครับ เอาให้หมดเลยนะครับ โอ้ยังไม่ลอย แสดงว่าอึดสุดๆ ดู โอ้โห แกรดี้มาช่วยกันเร็ว มาปลูกลูกโป่ง <laughs> เหมือนขยับเอาซอมบี้ออกไปก่อน นี่แน่ซอมบี้อย่ามากวน เจ้าหมีช็อกโกแลตตัวนี้กำลังจะล้มแล้ว หรือว่ามันโอ้ล้ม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 ไปแล้วฟึบฟึบอ่ะช่วยอยู่ช่วยอยู่ เหมือนจะลอยอุ้ยเริ่มยัง ฉันไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว bye bye ทุกคน ฉันอยู่ข้างล่างหมีไปแล้วนะครับ ลงมาเร็ว แกดี้คูบอดี้ฟึบเอาเอาลงมาเลย โอ้โห บีดี้ด้วย Imposter จาก Among Us อ่ะ นี่เสกขึ้นไป อยากลอยไปดาวอังคารไหม Among Us ฟึบ Imposter สีแดง โอ้กิ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ลอยไปแล้ว บ๊ายบาย Imposter อันไหนดีฮะอันไหนดีฟึบรถไปแล้วเรียบร้อย นี่อุ๊ย เจ้าโดบขึ้นไปแล้ว เจ้าโดบ bye bye เจ้าโดบเอ่อมีตัวอะไร อุ้ย มีเจ้านูบยักษ์อีกต่างหากแกรนดี้เจ้านูบยักษ์จัดการเลย ไปแล้วบ๊ายบายเจ้านูบยักษ์ โอ้โห เจ้านูบยักษ์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ด่านนี้แบบให้อิสระสุดๆไปเลย มานั่งโซฟากันไหมฉันนั่งโซฟาแล้ว ดูสิ โซฟาสีแดงแกรนดี้เห็นมาอ่ะ แล้วก็จึง ไม่ให้ไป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  อะไรเนี่ย ว้าวอุ้ยมีพิซซ่าด้วย แย่ฉันอยากกินพิซซ่าไปกันมาจะตัดตะปิโด ไปสิปะไปกินพิซซ่ากันส่วนเราอยากเห็นเจ้าม้าลอยได้เจ้าม้าลอยไปหน่อยสิยี่ยา โอ้ไปแล้วจ้า ลอยขึ้นไปแล้ว อะไรอ่ะพลทหารเอกมาแล้วไป ไปเลยไปเลย บ๊ายบายจำได้ว่ามีอีกตัวนี่ดามีทหารอยู่ในรถโรงเรียนพวกเราดิดูสิเราขึ้นไปมะเอาละไปเลยปลูกลูกโป่งขึ้นไป เงี้ยฉันเด็กสุดๆไปเลยดูซิว่าเราเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมอ๋อเปลี่ยนได้แล้วก็เดินบนนี้ได้นะครับ เนี่ยดูหน้าฉันสิเจ้าต่อตอปิโดโอ้โหแกดิน่ากลัวสุดๆไหนดูสิดีรถโรงเรียนลอยได้ เพื่อนๆอยากให้มีรถโรงเรียนลอยได้เป็นลูกโป่งไว้คอมเมนต์บอกกันได้นะ <laughs> เออเดี๋ยวมีบางคนบอกเออน่ากลัวพี่ถ้าลูกโป่งแตกทำยังไงเนี่ยนั่นน่ะสิขึ้นไปดูซิว่าเราจะถึงดวงจันทร์หรือเปล่าวืบ เอ๊ะพวกเราใกล้จะถึงดวงจันทร์แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่ารถโรงเรียนอันนี้เนี่ยจะบินมาถึงนี่ได้โหอะไรเนี่ยเป็นลูกโป่งที่เทพจริงๆนะครับนี่ครับในที่สุดเราก็ถึงดวงจันทร์แล้วโอ้โหโหสุดๆไปเลย ไงเรามาถึงได้ไงเนี่ย นั่นน่ะสิกราดี้เราไปขึ้นอันอื่นบ้างดีกว่าปาพวกเราลงเร็วออกไม่ได้เดี๋ยวหาทางออกก่อนนี่ไงไปแล้ววิ่ง โอ้โหตกมาตกโลกแล้วก็ซอมบี้นี่แหละเอาไปเลยซอมบี้ลอยไปซะมานี่ดีกว่าต่อมาพิซซ่าลอยได้ว้าวเราอยากจะเห็นพิซซ่าลอยได้แต่ว่าทหารลอยไปก่อนละกันนะนี่แหละ ลอยไปซะเจ้าทหารปุ๊บพวกเราปลูกพิซซ่าเร็วโอ้มอไซค์ครูวดีอยากลอยเหรอครูวดีนี่แหละ <laughs> โอ้ครูบอดีลอยได้นะครับเป็นมอไซค์นะครับเอารถโรงเรียนตกลงมาแล้วนั่นรถโรงเรียนของเราหรือเปล่าอ่ะมันตกอยู่ตรงนั้นน่ะเอออุ้ยแกนี่เปิดพิซซ่าไหนดูสิว้าวโอ้ยโอ้โห โอ้โหเอาเมื่อกี้กินอะไร <laughs> เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะพิซซ่ากำลังลอยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าฉันอยู่ระยะไกลมากๆรอฉันก่อนสิ แงพิซซ่าหกหมดเลยดูสิเจ้าบอดี้ทำอ๋อจริงเหรอบอดี้ผมไม่ได้ทำนะครับแกรดี้ทำอ๋ออะไรเนี่ยอ่ะพิซซ่าเผื่อให้เอเลี่ยนกินนะครับไปพิซซ่าไปเลยปึ๊บพิซซ่าพิซซ่าลอยฟ้าโอ้โหเอาเจ้าวัวไปเจ้าวัวไปเจ้าม้าไปเออเออแกดี้ไปละโอ้โหแกดี้ <laughs> แกดี้ลอยไปกับม้านะครับแล้วนี่อะไรอ่ะตู้อบไก่เอออันนี้น่าจะยากนะครับขอไปดูอันอื่นก่อนละกัน นี่พวกเราเคยเห็นบ้านลอยฟ้าหรือเปล่าเรามาที่บ้านลอยฟ้ากันดีกว่าดู อ่ะขึ้นบันไดมานะครับเดี๋ยวเราจะลอยฟ้ากันบนบ้านหลังนี้นี่แหละชึบมาช่วยกันไม่รู้ว่าจะยกขึ้นไหมจึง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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละอุ้ยอุ้ยบ้านเอียงบ้านเอียงบ้านดูเหมือนว่าเราเรากำลังจะลอยโอ้โห นี่ไง บ้านลอยฟ้าเพิ่มความเร็วนะครับด้วยลูกโป่งตอนนี้ไม่น่าเชื่อฝันเป็นจริงนะครับเอาลูกโป่งผูกกับบ้านแล้วลอยฟ้าได้เย่เย่เย่พวกเรา ลอยฟ้ากันแล้วดูสิเออเจอเจอดีครับปลูกลูกโป่งนะครับเยอะๆเลยโอ้โหพูดเหมือนปลูกต้นไม้ยังไงอย่างนั้นแหละตอนนี้ลูกโป่งเยอะมากๆไม่รู้ว่าจะเอาบ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่าโอ้แต่บ้านเอียงสุดๆนะครับดีนะไม่เข้าไปแต่เข้าไปก็ดีนะครับจะไม่อาจจะไม่ตกก็ได้ตอนนี้เราเอียงพยายามอยู่บนนี้ตลอดนะครับโอ้อีกแป๊บก็ใกล้จะถึงดวงจันทร์แล้วนี่ดาปึ๊บขึ้นไปนะครับเอาไปให้ถึงดาวอังคารเลยไหมพวกเราครูบาดิก็ดีนะครับแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เฟิบ เฟิบปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
Oh my God.
เอ๊ะดูเหมือนว่าเราจะเลยเลยดวงจันทร์แล้วนี่ดาแล้วทำไมไม่เห็นล่ะสงสัยบ้านบังนะครับนั่นไงดวงจันทร์อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะไปดาวอังคารถึงไหมนะครับฟบดูแกนี่นะครับ บ้านเริ่มหมุนไปเรื่อยๆแล้วอ่ะให้มันลอยไปนะครับอ๋อแต่ลูกโป่งมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับใครตกลงไปอ่ะครูบอดี้ตกลงไปนะครับแกนี่อ่ะเข้าบ้านได้ด้วยเหรอเดี๋ยวไหนลองเข้าสิอ๋อนี่ไงเข้ามาในบ้านได้ ว้าวบ้านกลับหัวดูสิโอ้บ้านกลับหัวนะครับมีใครเคยเล่นบ้านกลับหัวบ้าง <laughs> ที่พัทยานะครับเมื่อก่อนเคยมีอยู่นะครับดูสิฟึบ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 ใกล้ถึงดาวอังคารแล้วนี่ดาใช่ไหมเดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนนี่มันบ้านกลับหัวชัดๆโอ้โหเรามาอยู่ตรงระเบียงนะครับบ้านกลับหัวดาวอังคารนี่หรือเปล่านี่ไงเราเห็นดาวอังคารชัดเจนเลยอยู่ตรงนี้แกดี้โอ้โหฉันอยากออกไปบ้างโอ้โหแกดี้ตัวสั่นเลย <laughs> ไหวไหมเนี่ยแกดี้ ฉันแค่แปดสิบแล้วฉันก็อยากไหว ไปกันต่อนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปถึงจูปิเตอร์หรือเปล่านะครับบ้านลอยฟ้านี้อ่ะไปเรื่อยๆเลย มาจะตกแล้ว งาบ้านตกได้ไงเนี่ยก็จะตัดตอปิโดไม่ช่วยสร้างเลยดูสิลูกโป่งแตกหมดเลยโอ้โหบ้านหัวทิ่มนี่ครับดูครับบ้านหัวทิ่มนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้อัดทันหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะจำคัดมาให้เพื่อนๆดูได้นะ โอ้ตกลงมานะครับเมื่อกี้ไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วบ้านลงมาหัวทิ่มเลยดูสิสภาพเป็นอย่างนี้นะครับสรุปก็คือเราไม่ถึงดาวพฤหัสนะครับแต่ว่าถึงดาวอังคาร แงฉันอยากเล่นอันนี้เนี่ยขวดโหลอันนี้ โอ้แกดี้เข้าไปในนี้เลยเหรอ เข้าไปก็ได้ โอ้เราอยู่ในขวดโหลแล้ว ขวดโหลวิทยาศาสตร์ปลูกลูกโป่งนะครับฟืบนี่ครับ บ้านนี่คือตกลงมา แต่อันนี้ถ้าเราอยู่ในลูกแก้วอันนี้ขวดโหลอันนี้นะครับ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ เพราะมีทางออกทางเดียวฟืบไปแล้วค่อยๆลอยนะครับ เราเอาปากลอยไปมะเนี่ยจะได้ปลอดภัยพวกเราชึบแต่ไม่รู้จะโอ้ตอนนี้ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะอยู่กับแกรนดี้กับครูบอดี้ แกละแหละจะตัดตอร์ปิโดไม่ปลอดภัย <laughs> โอ้อะไรอ่ะ ไปเลยวิ วิ ดูสวยงามนะครับ ไปแล้ว ไป ตกแล้วแบะนี่มันอะไรเนี่ย ดูสิ ดูเหมือนว่าจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ แหมตกลงมาแล้วพวกเราหนักเกินไปแล้วพวกเราจะออกจากขวดโหลยังไงเนี่ย อ๋อ อันนี้มีลูกโป่งยักษ์ด้วย อ่ะ เราเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิว่าจะเอาไหนกราดี้ ลูกโป่งยักษ์ โอ้ ขึ้นรถเลยเหรอ ฉันไปไม่ได้อ่ะ ขึ้นอีกคันก็ได้ โอ้โห โอ้โหอ้าวครูบอดีไม่ได้เติม <laughs> ลูกโป่งยักษ์นะครับ นี่ครับ สภาพพวกเราดูโหดไหมล่ะ อ๋อ ได้อันเดียวเหรอเนี่ย แล้วที่เหลือได้แต่ลูกโป่งอันเล็กนะครับ มีลูกโป่งยักษ์อันเดียว โอ้ฟืบฟืบฟืบโอเคทุกคน ใครอยากเล่นแบบนี้เนี่ย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ อ่ะ มาปลูกลูกโป่งกันนะครับ <laughs> โอ้ ไปแล้ว บาย ไม่รู้จะลอยไปไหนเนี่ยวิ